เชิญ คุณเพชรดาวนะครับตามด้วยท่านเอกภพเพียรพิเศษครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันแพทย์หญิงเพชรดาว โต๊ะมีนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยจากจังหวัดปัตตานีค่ะดิฉันต้องขอบคุณท่านประธานสภาที่ให้โอกาสดิฉันได้อภิปรายรายงานประจำปีกองทุนสสส 2563 อีกครั้งหนึ่งดิฉันได้มีโอกาสอภิปรายรายงานประจำปีของสสทุกปีค่ะนะคะตั้งแต่ปี 2561 แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 ค่ะรูปเล่มสวยเหมือนเดิมค่ะสิ่งที่เห็นชัดนั่นก็คือความหนาที่มีมากขึ้นถึง340หน้าถ้าเปรียบเทียบกับปีแรกเพียง222หน้าก็คาดหวังค่ะว่าผลลัพธ์ที่จะเห็นคนไทยมีสุขภาพดีขึ้นผ่านกองทุนนี้จะเห็นได้มากขึ้นนะคะก่อนอื่นดิฉันต้องเป็นอีกคนหนึ่งที่ขอแสดงความยินดีกับทางสสที่ได้รับรางวัล Nelson Mandela Award for Health Promotion นะคะก่อนหน้านี้ปี 61 ท่านก็ได้รับการประเมินจากองค์การสหประชาชาติองค์การอนามัยโลกว่าประเทศไทยมีผลงานอยู่ในอันดับ 3 ของโลกและอันดับ 1 ในอาเซียนโดยยกย่องให้สสสเป็นต้นแบบกลไกทำงานสร้างเสริมสุขภาพในการป้องกันโรคไม่ติดต่อหรือ NCD ให้แก่นานาชาติค่ะขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านประธานที่เคารพคะดิฉันได้นำรายงานประจำปี 3 เล่ม จาก 3 ปีที่ดิฉันมีโอกาสอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ค่ะมาเปรียบเทียบเพื่อหาความเชื่อมโยงความคืบหน้าความต่อเนื่อง สานต่อเล่มนี้นะคะเป็นเรื่องของสานพลังสารสร้างชีวิตใหม่วิถีใหม่สู่สังคมสุขภาวะค่ะพบว่าในปีรายงานของปี 2563 นี้ รวมโครงการใหม่นะคะจะเป็นเงิน 1,374 ล้านบาทหรือ 33.57% ค่ะแล้วก็เป็นโครงการต่อเนื่อง 2,190 ล้านบาทหรือประมาณ 53% ดิฉันเห็นด้วยค่ะในความต่อเนื่องเพราะเรื่องสุขภาพสุขภาวะทำเพียงปี 2 ปีคงไม่เห็นผลนะคะต้องมีวันที่สิ้นสุดแต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าเกือบจะ 20 ปีของสสสมีกี่พื้นที่กี่เครือข่ายที่เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันและมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่สร้างความสำเร็จต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะคะสำคัญนะคะดิฉันหวังว่าครบ 20 ปีของสสสจะได้เห็นบทสรุปแล้วก็ภาพใหญ่ของการทำงาน ของสสรวมทั้งการติดตามประเมินผลด้วยค่ะท่านประธานที่เคารพคะดิฉัน ดูเรื่องของผลงานเด่นค่ะก็จะเห็นได้ว่าบางเรื่องมีการต่อยอดแต่บางเรื่องก็ไม่เห็นมีการต่อยอดขยายผลในผลงานเด่นที่ผ่านมาด้วยเวลาที่จำกัดนะคะดิฉันขออนุญาตมีตั้งข้อสังเกตอยู่3เรื่องค่ะเรื่องแรกคือเรื่องเด็กค่ะแผนสุขภาวะด้านเด็กและเยาวชนและครอบครัวถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของประเทศทุกคนก็ทราบค่ะว่าการพัฒนาเด็กในช่วงปฐมวัยเป็นช่วงที่ผลตอบแทนสูงสุด ในการพัฒนาสมองนะคะดิฉันกลับไปดูรายงานปี 2562 ค่ะ มีผลงานเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรด้านการส่งเสริมทักษะทางสมองส่วนหน้าหรือ EF Executive Function เพื่อยกระดับการสอนของคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศแต่มาดูในเล่มนี้ค่ะปี 63 กลับไม่เห็นโครงการต่อเนื่องจากการอบรม EF ในมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่งแต่ก็ยังเห็นนะคะว่าเล่มนี้มีผลในเป้าประสงค์ที่ 5 ที่เกี่ยวข้องกับ EF คือการพัฒนาโมเดลพยากรณ์ EF ในเด็กประถมในจังหวัดลพบุรีในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 20 แห่งค่ะดิฉันคาดว่าฉบับต่อไปปีถัดไปจะรอติดตามเรื่อง EF ค่ะเพราะเป็นเรื่องสำคัญนะคะเรื่องถัดมาค่ะดิฉันชื่นชม และสนับสนุนเรื่องพัฒนางานวิจัย 5 เรื่องในหน้า 198 ค่ะเป้าประสงค์ที่ 4 มีเรื่องของผลวิจัยค่ะว่าการใช้นิทานจ๊ะเอ๋ฉบับภาษามลายูอักษรยาวีและภาษาไทยผลงานวิจัยเพราะว่ามีการเล่นจ๊ะเอ๋กับลูกมากขึ้น 61% กอดลูกมากขึ้น 80% ค่ะคำถามคือหลังจากที่มีนิทานเล่มนี้แล้วเนี่ยมีองค์กรใดโรงเรียนใดอบต.ใดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใดนำนิทานเล่มนี้ไปใช้ต่อมากน้อยแค่ไหนนะคะประเด็นที่2ค่ะเรื่องของระบบสุขภาพระดับอำเภอหรือว่า District Health System เป็นเป้าประสงค์ที่6ค่ะใช้งบประมาณมากค่ะมากถึง 99,753,000 บาทโดยทำกับ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขโดยให้สสจ. 76 จังหวัดงบประมาณมากขนาดนี้ในผลลัพธ์4ข้อที่เห็นในรายงานดิฉันยังรู้สึกว่าไม่คุ้มค่านะคะหน้า217เห็นความซ้ำซ้อนกับหน่วยงานที่ทำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานแจกหน้ากากอนามัยน้ำยาทำความสะอาดติดตามกลุ่มเสี่ยงซึ่งเป็นงานหลักของโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขอยู่แล้วค่ะประเด็นสุดท้ายค่ะในวันพฤหัสที่ผ่านมาดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้เข้าร่วมประชุมสมาชิกรัฐสภาเอเชียแปซิฟิก กับสาธารณสุขโลกนะคะได้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องของการจัดการวิวัฒนาการเรื่องของโควิด -19 ค่ะรวมทั้งคาดการณ์ในอนาคตที่จะเผชิญความท้าทายด้านสาธารณสุขมีอยู่5ด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงด้านสุขภาพการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโรคไม่ติดต่อและการเข้าถึง ระบบสาธารณสุขกับโรคระบาดและสุดท้ายเรื่องของสังคมผู้สูงอายุค่ะฉะนั้นกลับไปที่งานของรูปแบบของการทำงานของสสส.ที่จะ ต้องดูว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้านั้นมีอะไรบ้างที่เราไม่อาจจะคาดการได้รวมทั้งความท้าทายในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอาเซียนบ้านเราในบ้านเราเองและแม้แต่ แต่ละภูมิภาคของบ้านเราก็มีปัญหาที่แตกต่างกันค่ะฉะนั้นรูปแบบการทำงานเชิงประเด็นเรื่องของยาสูบแอลกอฮอล์ยาเสพติดอุบัติเหตุกิจกรรมทางกายและอาหารเนี่ยก็ยังทำเหมือนเดิมอยู่นะคะดิฉันยังไม่เห็นเรื่องที่ดิฉันได้อภิปรายปีที่แล้วเรื่องของกัญชาทางการแพทย์ว่าจะอยู่ตรงไหนในของสสส.ค่ะรวมทั้งเชิงพื้นที่ดิฉันก็ยังเน้นย้ำว่าเชิงกลุ่มเป้าหมายเรื่องของเด็กนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะคะ รองลงมาเรื่องของสังคมผู้สูงอายุค่ะซึ่งประเทศไทยก็เป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบแล้วก็ยังเห็นงานของสสในเล่มนี้อยู่นะคะ ดิฉันทราบว่าท่านสสสฤษดิ์บุตรเนียนสสเขต3ของปราจีนบุรีมีโมเดล เรื่องของผู้สูงอายุที่ขับเคลื่อนพร้อมกับกองทุนผู้สูงวัยในชนบทซึ่งน่าสนใจมากค่ะมีส่วนร่วมจากหลายภาคส่วนมีผลที่เป็นรูปธรรมถ้าไม่ต้องทุ่มงบประมาณมากมายสสสอาจจะไปแลกเปลี่ยนในฐานะที่เป็นน้ำมันหล่อลื่นในมุมที่จะไปวิเคราะห์ถอดบทเรียนและการบริหารจัดการเพื่อที่ขยายผลต่อไปได้ดิฉันยังเป็นกำลังใจให้กับสสสนะคะในการจุดประกายในการดำเนินงานในหลายปีที่ผ่านมาขอให้นำผลลัพธ์ที่ตอบสนองการสร้างเสริมสุขภาพนำไปสู่เป้าหมายสร้างนำซ่อมต่อไปขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านเอกภพครับตามด้วย